พระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช สองห้าห้าหนึ่ง ภูมิพลอดุลยเดชปรให้ไว้ณวันที่ สองสาม มกราคม พุทธศักราช สองห้าห้าหนึ่ง เป็นปีที่ หกสิบสาม ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ประกาศว่า โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงกฎหมายว่าโดยระเบียบข้าราชการพลเรือน พระราชบัญญัตินี้มีบทบัญญัติบางประการเกี่ยวกับการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล ซึ่งมาตรา สองสิบห้า ประกอบกับมาตรา สามสิบเอ็ด มาตรา สามสิบสาม มาตรา สี่สิบสาม และมาตรา หกสิบสี่ ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยบัญญัติให้กระทำได้โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้ โดยคำแนะนำและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติดังต่อไปนี้เป็นต้นไป มาตราหนึ่งพระราชบัญญัตินี้เรียกว่า พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช สองห้าห้าหนึ่ง มาตราสองพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตราสามให้ยกเลิก หนึ่ง พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช สองห้าสามห้า สอง พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองห้าสามเจ็ด สาม พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน ฉบับที่สาม พุทธศักราช สองห้าสามแปด สี่ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน ฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองห้าสี่สี่ มิให้นามคำสั่งหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ที่ สามสิบแปดทับสองห้าหนึ่งห้า ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหนึ่งห้า มาใช้บังคับแก่ข้าราชการพลเรือน มาตราสี่ในพระราชบัญญัตินี้ ข้าราชการพลเรือน หมายความว่าบุคคล ซึ่งได้รับบรรจุและแต่งตั้งตามพระราชบัญญัตินี้ ให้รับราชการโดยได้รับเงินเดือนจากเงินงบประมาณในกระทรวงกรมฝ่ายพลเรือน ข้าราชการฝ่ายพลเรือน หมายความว่าข้าราชการพลเรือน และข้าราชการอื่น ในกระทรวงกรมฝ่ายพลเรือนตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการประเภทนั้น กระทรวง หมายความรวมถึงสำนักนายกรัฐมนตรีและทบวง รัฐมนตรีเจ้าสังกัด หมายความว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงรัฐมนตรีว่าการทบวง และหมายความรวมถึงนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาสำนักนายกรัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาส่วนราชการที่มีฐานะเป็นกรม และไม่สังกัดกระทรวง ปลัดกระทรวง หมายความรวมถึงปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดทบวงกรม หมายความรวมถึงส่วนราชการที่มีฐานะเป็นกรม อธิบดี หมายความว่าหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมหรือเทียบเท่ากรม ส่วนราชการ หมายความว่าส่วนราชการตามกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมและส่วนราชการที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดินและมีฐานะไม่ต่ำกว่ากรม มาตรา ห้า ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ลักษณะหนึ่งคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน มาตรา หก ให้มีคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนคณะหนึ่งเรียกโดยย่อว่ากพประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานปลัดกระทรวงการคลัง ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณและเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติเป็นกรรมการโดยตำแหน่งและกรรมการซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลด้านการบริหารและการจัดการและด้านกฎหมายซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในความสามารถมาแล้ว และเป็นผู้ที่ได้รับการสรรหาตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกพจำนวนไม่น้อยกว่าห้าคนแต่ไม่เกินเจ็ดคนและให้เลขาธิการกพเป็นกรรมการและเลขานุการ กรรมการซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งต้องไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กรรมการหรือผู้ดำรงตำแหน่งที่รับผิดชอบในการบริหารพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ในพรรคการเมือง และมิได้เป็นกรรมการโดยตำแหน่งอยู่แล้ว มาตรา เจ็ด กรรมการซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้อยู่ในตำแหน่งได้คราวละสามปีถ้าตำแหน่งกรรมการวงกลางแกล่ง ยังมีกรรมการดังกล่าวเหลืออยู่อีกไม่น้อยกว่าสามคนให้กรรมการที่เหลือปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ เมื่อตำแหน่งกรรมการว่างลงก่อนกำหนด ให้ดำเนินการแต่งตั้งกรรมการแทนภายในกำหนด สามสิบ วันเว้นแต่วาระของกรรมการเหลือไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันจะไม่แต่งตั้งกรรมการแทนก็ได้ผู้ซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการแทนนั้น ให้อยู่ในตำแหน่งได้เพียงเท่ากำหนดเวลาของผู้ซึ่งตนแทนกรรมการซึ่งพ้นจากตำแหน่งจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นกรรมการอีกก็ได้ในกรณีที่กรรมการพ้นจากตำแหน่งตามวาระแต่ยังมิได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งกรรมการใหม่ ให้กรรมการนั้นปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งกรรมการใหม่ มาตรา แปด กพ มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เสนอแนะและให้คำปรึกษาแก่คณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับนโยบายและยุทธศาสตร์การบริหาร ทรัพยากรบุคคลภาครัฐในด้านมาตรฐานค่าตอบแทนการบริหารและการพัฒนาทรัพยากรบุคคลรวมตลอดทั้งการวางแผนกำลังคนและด้านอื่นๆเพื่อให้ส่วนราชการใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการ สอง รายงานคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาปรับปรุงเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งเงินเพิ่มค่าครองชีพสวัสดิการหรือประโยชน์เกื้อกูลอื่นสำหรับข้าราชการฝ่ายพลเรือนให้เหมาะสม สาม กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและมาตรฐานการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลของข้าราชการพลเรือน เพื่อส่วนราชการใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการ สี่ ให้ความเห็นชอบกรอบอัตรากำลังของส่วนราชการ ไฟล์เสียงฉบับเต็ม ติดต่อขอรับได้ที่ LINE แอท sheet88